อย่างว่าเราทำงานอยู่ใน content creator อยากจะให้ยีกับดีเนี่ยฝากสำหรับคนที่ยุคนี้มันเป็นยุคที่ใครก็ขึ้นมาทำเป็น TikToker YouTuber ได้ มีอะไรอยากจะฝากถึงกับน้องๆรุ่นใหม่ที่เขาเริ่มทำไหม
หลายๆคนเขามองแต่ว่ารายได้อะถ้าเราไปดูฟีดอยู่นี้นะ
ครับ
คนทำคลิปสั้นอะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์ที่มันมีคุณภาพแล้วก็ดีในเชิงสังคมและศาสนามันไม่มีไม่ค่อยเยอะคอนเทนต์ดีอะคนไม่ค่อยดูแต่คนไม่ค่อยดูยอดวิวมันต่ำดราม่าแต่งตัวโป๊ๆหน่อย
แต่ถ้าดราม่าแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนนี้ทะเลาะกับคนนี้คนนั้น
อย่างเงี้
แย่งคนนี้อะไรเงี้ยมัน
ยจะมีคนดูเยอะ
อ่า
แล้วก็ได้เงินเยอะ
อืม
อันเนี้ยคือผลพวงของการอยากได้เงินนั่นแหละเอาจริงๆ
อืม
ทีนี้ผมคิดว่าอันนี้มันอันตรายส่วนตัวคิดว่าการเป็นคนดังเป็นคนมีชื่อเสียงมันคือบททดสอบนะหมายถึงว่าถ้าเราทำอะไรไปที่มันไม่ดีแล้วก็มีคนทำตามเนี่ยมันคือบาปอะการเป็น
ครับ
creator ที่เราควรคิดมากๆนอกจากเรื่องเงินแล้วเนี่ย
ครับ
คือการ ทำยังไงก็ได้ให้เรา ไม่เสียใจถ้าเราตายไปอะคอนเทนต์ที่เราทำอะมันจะ ได้บุญอะไม่ใช่ได้บาป
สำหรับผมก็จะฝาก น้องๆ creator หลายๆคนทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าต่างๆ
อืม
ก็คือพอเวลาเราเป็น creator แล้วเนี่ยหลังจากที่เราเริ่มมีผู้ติดตามเนี่ย
ครับ
เราอาจจะมีลูกค้าเข้ามา
อืม
มีสปอนเซอร์เข้ามาจ้างอะไรต่างๆก็อยากจะให้ดูนิดนึงว่าสปอนเซอร์นั้นเป็นสิ่งที่เราควรทำหรือไม่
อืม
เรื่องของดนตรีเรื่องของLGBT คือเรามุมมอง
อืม อืม
*มุสลิมนะมุมมอง *มุสลิมนะเราจะมาเล่นทำตัวทำเป็น
เลียนแบบ
นึกออกไหมฮะ
อืม
เป็นกระเทยก็ยังไม่ได้
มันก็ ไม่ควร
อืม
ไม่ใช่ไม่ควรหรอกจริงๆใน
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
ศาสนาก็คือไม่ได้ดนตรีก็ไม่ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องของการพนันนะฮะเรื่องของดอกเบี้ยหลายอย่างมากที่เราควรที่จะระวังเรื่องนี้เพราะว่าวิดีโอเนี่ยมันจะอยู่กับเราอีกนาน
ครับ
จงอย่าลืมเรื่องนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือพอเงินมากองต่อหน้านี่คือบททดสอบที่พระเจ้าจะทดสอบคนที่เป็น creator ก็คือ 50,000 100,000 150,000 200,000 300,000 มันไปได้เรื่อยๆเรื่องของเว็บพนันบางทีได้เงินง่ายเกินไปเราก็คือยอมที่จะทิ้งตัวเองเพื่อที่จะแลกกับอะไรบางอย่างยอมที่จะทิ้งฮิญาบยอมที่จะใส่รัดรูปแล้วก็เต้นเต้นเต้นโชว์แล้วก็รู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ปกติซะแล้วปี
อืม
2025 อะไรเงี้ย
ครับ
คือในมุมมองของ *มุสลิมคืออย่าลืมว่าคนที่เป็น *มุสลิมเนี่ย
อืม
โดยเฉพาะอะไรก็แล้วแต่ในยุคซอฮาบะห์ในยุคราชวงศ์ต่างๆอ่ะ
ครับ
เมื่อใดที่เขาออกห่างจากพระเจ้าพระเจ้าจะกดเขาให้ต่ำลง
อืม
เมื่อใดที่เขาอยู่ใกล้กับพระเจ้าพระเจ้าจะยกเขาให้สูงขึ้นอันนี้คือเรื่องสัจธรรมของ *มุสลิมความเชื่อ *มุสลิมจะเป็นอย่างนั้น ยารฟะอิลลาฮุลลซีนะอามานูมินกุมพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะทรงยกบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่อพระเจ้าจากหมู่พวกท่าน
ครับ
เนี่ยก็คือเมื่อไหร่ที่เราศรัทธานี่หมายถึงว่าส่งเสริมทำความดี
อืม
ห้ามปรามทำความชั่ว
ครับ
เมื่อไหร่ถ้าเราทำอย่างเงี้ยพระเจ้าจะยารฟะอิลลา
อืม
ยารฟะอิลลาก็คือพระเจ้าจะทรงยกเราขึ้นจงอย่าลืมเรื่องนี้อินชาอัลลอฮ์หวังว่าสังคมเราจะดีขึ้นครับอินชาอัลลอฮ์
อืม อินชาอัลลอฮ์